แต่ฝนที่ตกหนักเนี่ยฮะคุณผู้ชม ต่อเนื่องในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ที่อำเภอแม่แตงอำเภอแม่ริมเนี่ยทำให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่และไหลลงสู่แม่น้ำปิงอย่างรวดเร็วและก็ยังมีน้ำป่าจากอำเภอเชียงดาวเนี่ยไหลลงมาสมทบอีกทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงเนี่ยเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องประชาชนในเมืองเชียงใหม่เนี่ยต่างเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ที่พื้นที่เสี่ยงภัยซึ่งหลายคนเนี่ยเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นฮะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เองท่านลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ด้วยตัวเองเลยนะคะในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยจังหวัดเชียงใหม่ท่านก็ออกประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำตามแนวของแม่น้ำปิงบอกว่าเดี๋ยวต้องรับมือกับสถานการณ์คือในสิ่งที่ท่านเตือนตอนแรกค่ะท่านบอกว่าเดี๋ยวสักประมาณตีหนึ่งของวันนี้คาดว่าระดับน้ำมันจะสูงสุดอยู่ที่สามเมตรเก้าสิบเซนติเมตรในจุดของสถานการณ์น้ำแม่น้ำปิงสะพานนวรัตน์แต่ปรากฏว่าล่าสุดนะตอนนี้เองค่ะคุณผู้ชม
ครับ
มันไปกว่าสี่เมตรแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันกับท่านผู้ว่าเดี๋ยวสักครู่จะมาอัปเดตกันละเอียดละเอียดเลยนะคะว่าเป็นยังไง